วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
เวลาพูดถึงกรณีเครือข่ายของทักษิณชินวัตรจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ดูคล้ายๆเหมือนกับว่าจะเป็นการหาเรื่องใส่ความแต่กรณีถ้วยพระราชทานในการชกมวยกันที่มาเก๊านั่นเห็นได้อย่างชัดเจนในขณะที่พลเอกชัยสิทธิ์ประธานคณะกรรมการจัดงานบอกว่าตนเองยอมรับผิดเพราะได้ทำหนังสือไปแล้วแต่ยังไม่ได้มีการตอบรับก็ไปกล่าวใช่ก่อนในด้านกลับกันเลขาที่ชื่อคุณทนประจวบเหมาะบอกว่าเป็นการเขียนสคริปต์ผิดการให้ปากคำที่แตกต่างกันของทั้งสองคนแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแหละครับว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เอาใจใส่และให้การถวายพระเกียรติอันควรที่จะกระทำทั้งในฐานะประชาชนคนไทยและในฐานะคนที่เป็นตำรวจทหารของทั้งสองคนนี่เป็นข้อเท็จจริงที่ควรจะคิดและพิจารณาใคร่ครวญสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน